ลิงก์คอนเสิร์ตให้ผู้ส่งของ ตลาดนัดตอนเย็นวันพฤหัสครับผม บรรยากาศขายของตลาดนัดช่วงเย็นๆ สาวขาย น้ำมะพร้าว ขายกระหล่ำ กะหล่ำนี่คือหัวใหญ่ กะหล่ำหน่วยละสิบหน่วยละสิบ สิบบาทพี่น้องสิบบาท คู่ละซาว คู่ละซาวกะหล่ำ อิหยัง นี่แม่นหยัง คุยคนเดียวคุยกับโทรศัพท์ ลูกสาวว่าอิหยังว่าซั้น คุยกับโทรศัพท์ ผักติ้วก็มีเด้อพี่น้อง อาหารแดง แกงเห็ด แกงเห็ดใส่ผักติ้ว อืม โอ้ ดอก คือมางาม ดอกหอม หอมสวยจริงๆ งามแต่ว่าดอกหอม ผักอะไรเนี่ย ดอกหอม โอ้โอ้